มาดูมติชนกันนะครับแฟนรายการครับรอแป๊บหนึ่งผมขอเตรียม เครื่องก่อน มติชนวันนี้ข่าวสนุกนะครับข่าวสนุกมาก มติชน คุณการสวัสดีครับจากสมุทรปราการนะครับ คุณการจากสมุทรปราการคุณปรารถนาจากสกลนครเนาะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งขอเตรียม จะพาทุกท่านไปดู หนังสือพิมพ์มติชนหน่อยครับ วันนี้มติชนมีอะไรสนุกนะครับมีอะไรสนุกมาก มติชนนะครับมติชนวันนี้เดี๋ยวขึ้นจอให้แฟนรายการก่อน ขอบคุณที่เข้ามาชมถึง500กว่าท่านนะฮะ มติชนวันนี้นะครับมติชนวันนี้ เมื่อคืนแฟนรายการที่ ไม่ทราบว่าได้ดูคลิปหรือยังครับเราจะหาเงินจากโควิด -19 ได้อย่างไรนะฮะ เรามาดูมติชนวันนี้กันหน่อยนะครับ มติชนวันนี้นะครับแฟนรายการครับมติชนวันนี้นะฮะ ขึ้นหน้าจอ มติชนวันนี้ มติชนวันนี้เจ้าหน้าที่มติชนวันนี้ครับวัน พุธที่1เมษายน 2563 นะครับ มติชนวันนี้ มติชนวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ป่วยนะครับบิ๊กคลีน โควิด -19 ทำเนียบฆ่าเชื้อนะครับ ก็ห้ามสื่อนะ ห้ามสื่อเข้า บิ๊กตู่ไลฟ์สดหึ่มมีขู่นะครับยกระดับ ยึดฉุกเฉินขู่เลิกวิ่งรถเมล์รถไฟฟ้า ตายเพิ่มอีก1เพิ่ม127คูยันระบาดไม่จบนะครับ ยังระบาดไม่จบนะครับ ผู้ว่านนท์นะฮะด้านบนนะครับแฟนรายการครับ ผู้ว่านนท์ขอเริ่มทันทีนะ5 ทุ่ม ตี 5อยู่บ้านนะครับ แล้วด้านบนก็มีการ มุมบนขวาสุดนะครับมีการถกทางไกลนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานการประชุมครม.ทางไกลนะฮะ ผ่าน video conference เพื่อป้องกันการระบาดโควิด -19 ครับ แฟนรายการที่เข้ามานะครับสามารถจะ พิมพ์แสดงความเห็นนะครับข้างใต้นะจากลำปางบอกว่าเป็นโควิดสักรายกะ นะฮะ แล้วก็ภาพตรงกลางนะครับภาพตรงกลางก็เป็นเซเว่นนนท์ฮะ เซเว่นอีเลฟเว่นนนทบุรีประกาศปิดนะครับตี 5ถึง 23 นาฬิกาครับ แล้วก็มีแจกนะแจก 1.5 หมื่น ครม.ไฟเขียวเพิ่มอีก6ล้านคนครับก็คือ ตอนแรกจะ3ล้านนะครับ 15,000 นี่ก็คือเดือนละ 5,000 นะฮะ2จังหวัดสีขาวทำอย่างไรสกัดโควิดนะครับนายกติง นะติง PR อ่อน ผู้ประกันตนตกงานขั้นต่ำได้ 5,000 นะฮะ คลังชงเฟส 3ยันพร้อมออกพรก.เงินกู้ครับผม ยันพร้อมออกพรก.เงินกู้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างรักคนไทยนะครับรักคนไทย เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆร่วมกันตรวจคัดกรอง คนไทยที่ตกค้างในปอยเปตกลับประเทศนะครับหลังกัมพูชาประกาศปิดคาสิโน กัมพูชาประกาศปิดคาสิโน ด่านบ้านคลองลึกอรัญญประเทศนะฮะ คุณถิมทองบอกว่าเจียงไฮ้ผู้ติด9รายนะครับ มาดูหน้า2ครับหน้า2เป็นสภาดิจิตอล ผนึก3ค่ายการเมืองนะครับ โอ้โหสวัสดี อาจารย์รามลูกพี่ผมครับเข้ามาชมฮะ ชมจากเชียงใหม่นี่ฮะลูกพี่ผมครับนี่ฮะ เป็นอาจารย์รัฐศาสตร์อยู่มช.ชมจากเชียงใหม่ครับไตรเทอมหน้ามาช่วยสอนออนไลน์มช.หน่อย เหนื่อยเหลือเกินเทอมนี้ ขอเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองได้ไหมพี่ราม กบฏบวรเดช ต้นกำเนิดเสื้อเหลืองเสื้อแดง การเมือง สอนนี้ก็ได้ครับการเมืองดิจิตอล บนโลก Twitter ผม record ไว้ปีหนึ่งพี่ราม ใน Twitter นี่นะ นี่ฮะอาจารย์รามลูกพี่ผม มีฐานเกือบทุกแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับการเมือง บันทึกไว้1ปีเต็มๆครับนี่ฮะ เดี๋ยวหลังโควิดขึ้นไปครับพี่ราม โอเคมาดูนี้หน่อยครับแฟนรายการเมื่อกี้สภาดิจิตอลนะ โอ้โหบอกได้เลยประวัติศาสตร์การเมืองได้เลยครับ เอาตั้งแต่รศ130ไล่มา2475กบฏบวรเดช สงครามโลก รัฐประหาร9พฤศจิกาประมาณนี้ สอนป.โทเรื่องดิจิตอลเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ได้เลยครับลูกพี่จัดไป มาดูนี่ครับแฟนรายการอันนี้มัน ทางสองแพร่งของจุลินทร์ ฐานทางสองแพร่งของจุลินทร์ประชาธิปัตย์ทำเนียบรัฐบาล มติชนกัด จิกคุณจุลินทร์มา2วันติดกันแล้วนะครับจิกติดมาแล้ว2วันประชาธิปัตย์ โอ้โหข่าวนี้ชักมันหน่อยอ่ะ หนทางสองแพร่งของจุลินทร์ประชาธิปัตย์ทำเนียบรัฐบาลนะครับอันนี้ต้องอ่านหน่อย สนุกครับเป็นรายการ เมื่องานกระจายหน้ากากอนามัย ไปตามโรงพยาบาลเป็นหน้าที่ของ กระทรวงสาธารณสุข ไปตามร้านขายยา เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย แล้วกระทรวงพาณิชย์เหลืออะไร นะ เสียงชัดเจนดีไหมครับแฟนรายการครับเสียงชัดเจนดีไหม แล้วกระทรวงพาณิชย์เหลืออะไร แม้ประกาศสิทธิ์จากทำเนียบรัฐบาล จะเคลียร์ความสงสัยในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นให้หมดไป อันมีส่วนทำให้กระทรวงพาณิชย์ยังยิ้มได้บ้างนะครับแต่รอยยิ้มของกระทรวงพาณิชย์จะดำรงอยู่ได้อย่างชื่นบาน ได้หรือในเมื่อจังหวะคำประกาศสิทธิ์ซึ่งมาจากทำเนียบรัฐบาลมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นจากนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นจากนายกรัฐมนตรีเท่ากับเป็นการตั้งคำถามโดยตรงต่อรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ชื่อจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ย่อมกระเทือนกระทบไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ครับ ขอบคุณคุณชวีวันรายงานบอกชัดเจนดีนะครับประชาธิปัตย์ต่อนะ ต้องยอมรับว่าการแสดงบทบาทไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นหนึ่งรองนายกมีความสัมพันธ์ที่ยึดโยงกับหน้ากากอนามัย เพราะว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรีคือ คำสั่งโอนย้ายอธิบดีกรมการค้า ภายในออกจากกระทรวงพาณิชย์โดยไม่ได้ปรึกษา โดยไม่ปรึกษากับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพราะคำสั่งของรองนายกวิษณุเครืองาม ส่งให้อำนาจการ จัดการต่อหน้ากากอนามัยขาดวิ่นไม่สมบูรณ์ ต้องแบ่งให้กระทรวงสาธารณสุขแบ่งให้กระทรวงมหาดไทย นี่ไม่ใช่เพราะนายกรัฐมนตรีต้องกลั่นแกล้ง นี่ไม่ใช่เพราะว่ารองนายกวิษณุเครืองาม ต้องการบีบคั้น แต่ หากแต่มาจาก ข้อมูล อันแตกต่างของกระทรวงพาณิชย์ ลักษณะ กัมมันตะ อันสำแดงพลานุภาพผ่านนายกรัฐมนตรีผ่านรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าวิษณุเครืองามมีผลโดยตรง ไม่เพียงแต่ ต่อรองกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แต่ยังมีผลโดยตรงมาถึง นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งทั้งรองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และที่สำคัญเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ แม้ญัตติการขออภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะไม่มีชื่อ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ แต่ปฏิบัติการครั้งใหม่จากนายกรัฐมนตรีและปฏิบัติการขยายผล รองนายกที่มีชื่อว่าวิษณุเครืองามก็เป็นไปตามความเห็นชอบของ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือความไม่ไว้วางใจต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ นี่ฮะโอ้โห มติชน วิเคราะห์ได้มันมาก คนของประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นชวนหลีกภัยไม่ว่าจะเป็น จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ชอบใช้คำใหญ่ๆคำโตๆทางการเมืองประชาธิปไตยสุจริต ประชาธิปไตยทุจริต ญัตติไม่ไว้วางใจอันมาจากทำเนียบรัฐบาลครั้งล่าสุดเสนอทางเลือกให้พรรคประชาธิปัตย์และนายจุรินทร์โดยตรง ว่ายังจะเป็นฝ่าย ประชาธิปไตย สุจริตหรือไม่ ครับผมโอ้นี่ฮะ แฟนรายการครับมีข่าวด่วนเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะครับจากมติชนครับ ขอบคุณมติชนครับมีข่าวด่วนเข้ามาครับมีข่าวด่วนเข้ามา ข่าวด่วนบอกว่า ทาง เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่ง มี อดีตนักการเมืองเสียชีวิตครับ มีอดีตนักการเมืองเสียชีวิตนะครับ ท่านประจวบชัยสารครับ ท่านประจวบชัยสารอดีตรัฐมนตรี หลายสมัยเสียชีวิตแล้วครับมะเร็งปอด ฆ่าชีวิตครับผม นะครับขอแสดงความเสียใจครอบครัวท่านด้วยนะครับ คุณถุงทองพะเยาหน้ากากเนาะ คุณยิ่งนุ้ยจากเจียงไฮ้ไข่แปลงขนาดเลยเจ้าอยู่ตังใดนี่เจียงไฮ้ อ่ะดูต่อครับดูต่อนะครับแฟนรายการ อันนี้ก็มีการ์ตูนเขียนแซวนะ ส่งออกและกักตุน ส่งออกและกักตุน นี่เป็นภาพคุณจุลินทร์ฮะ เป็นภาพคุณจุลินทร์นะครับ แล้วก็มีเคอร์ฟิว ภูเก็ตภัคพงศ์ทวีวัฒน์ผู้ว่าภูเก็ตนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของส่องสีขาวทำอย่างไรส่องจังหวัดสีขาว ทำอย่างไรสกัดโควิดนะครับ โควิดฉุดส่งออกครับ 4.3 แสนล้านครับผม โควิดฉุดส่งออก 4.3 แสนล้านสถาบันการเงินระดมช่วยธุรกิจครับ อันนี้สวัสดิ์เสมียนนารีพร้อมรับเผาโควิด -19 ครับ นี่ครับ พร้อมรับเผาโควิด -19 เนาะ แล้วดอยสุเทพไฟไหม้นะครับ อันนี้สุจิตวงเทศครับปวดศาสตร์อันเซนเซอร์ โควิด -19 กลายพันธุ์นะครับกำลังระบาดทั่วโลกแอฟริกาทวินบุกไทยอันนี้รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ ยูกันดาน้ำมันที่รอคอยยังไม่มาสักทีพาราดอลภาพในยามไข้วิงวอนต่อรัฐ อันนี้อะไรอ่ะ ข้อคิดโอ้โหดูดิหน้าจอมัน ต้องกดลงมาหน่อยฮะ ณัฐวุฒิคูเงาะมท.ปลดล็อกอปท.ป้องกันโควิดครับนายกเอกชน โรงเรียนเอกชนโวยโรงเรียนขาดรายได้ครับโอ้โหน่าเห็นใจนะ มัวแต่ยึดกับความตายจนลืมความจนของคนทั้งประเทศ อันนี้สั่งอาหาร เดลิเวอรี่อย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับสมเด็จพระเทพครับกับงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต่างๆไว้ให้กับแฟนรายการนะครับ ขอบคุณมติชนนะครับเดี๋ยวไปอ่านเพิ่มเติม จากมติชนมีให้เลือกครับจะเอาข่าวสด เดี๋ยวแฟนรายการพิมพ์มานะ จะเอาข่าวสดหรือจะเอาคมชัดลึกก่อนครับ นะครับแฟนรายการเลือกเข้ามาครับตอนนี้ผู้ชม749ท่าน แฟนรายการเลือกเข้ามาได้เลยครับจะเอาข่าวสด หรือคมชัดลึกก่อน คุณธีรัตน์จากสกลนครครับ คุณทิมถุงทองบอกอสม.ต้องช่วยกันแจกหน้ากากเจียงไฮ้ ทางซ้ายมือได้เลยนะครับเอาเข้ามาเลยครับ แฟนรายการเข้ามาแสดงความเห็นได้เลยนะครับช่วยรายงานหน่อยครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ อ้าวใครจะเอาตอนนี้กำลังเลือกนะครับจะเอาข่าวสดหรือจะเอาคมชัดลึก คุณปรารถนาบอกข่าวสด คุณปรารถนาเอาข่าวสด คุณชวีวันข่าวสด มีข่าวสดกับคมชัดลึกให้เลือกครับจะเอาอะไรครับ คุณถิมทองบอกข่าวสด ข่าวสด